Yo what's up นะครับ กลับมาอีกแล้วฮะ หลังจากที่เราแข่งกับดอนชิชไปแล้วว่าดูเฮ้ย ไอ คิว มันเท่าไหร่ มันเก่งอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วเราก็แบบไปวัดแล้วว่า ไอ คิว เรากับดอนชิชเนี่ยเท่าไหร่นะครับเนาะแบบใครยังไม่ได้เล่นคลิปที่แล้วนะ ไปดูคลิปที่แล้วก่อนได้นะครับ ของดอนชิชนะว่าเออคุณมี ไอ คิว บาสสู้ดอนชิชได้หรือเปล่า แต่คราวนี้ครับเป็นอีกคนจากช่องทางเดิมเลยนะครับ ซึ่งเขาได้ทำของ lebron james มานะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะไปเล่นกัน เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเข้าไปเล่นกันอย่าลืมช่วยกดไลค์กด sub กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ
LeBron James is not the only
อ่ะทีนี้เรามาถึงนี่ครับเขาก็แบบว่าเขาก็บอกว่า
this
lebron james เนี่ยเป็นคนที่แบบโอ้โหสุดยอดนะแบบจ่ายเป็น playmaker นานาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมนะครับเนี่ยเขาก็แบบเอ้ยเนี่ยโอ้โหสุดยอดอยู่แล้วเป็น player ที่ผมนับถือมากๆคนหนึ่งนะถึงจะเป็น hater lebron james ก็ตามนะครับแต่ว่าแม่งเก่งจัดนะครับอ่ะนี่แล้วก็เหมือนเดิมครับนะ Vision Driven Basketball นะครับเนาะก็ขอขอบคุณคลิปจากทางด้านของ Vision Driven Basketball ด้วยที่ทำให้เราได้มาเล่นกันอ่ะโอเค ทีนี้เราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าทางด้านของเขาเนี่ยจะสร้างบททดสอบอะไรมาให้เราวัด ไอ คิว กับ lebron james บ้างนะครับไปนะฮะดูกันลูกแรกเลยดีกว่านะใน situation อันแรกครับนี่ lebron james ก็ชี้นู่นชี้นี่นะครับแล้วก็ใช้สกรีนฮะคล้ายๆกับดอนชิชเลยนะครับคล้ายๆกับดอนชิชเลยแต่ทีนี้เราต้องมาดูว่าเขาให้เขาให้อ่า choice อะไรมาบ้างนะครับนะเอาแล้วเขาถามว่า lebron james จะทำอะไรถูกปะเขาถามว่า lebron james จะทำอะไรในลูกลูกนี้ ซึ่งผมว่าไม่ยิงไม่ยิงแน่ๆนะครับแล้วผมว่ามันน่าจะเป็นการจบเว้ยแล้ว space ที่ได้อะผมว่า lebron james มีเยอะผมว่าลูกนี้ lebron james เจอไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์เขารู้แหละว่าไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์น่าจะเกมรับไม่ดีๆผมว่า attack to the rim เลยไปถึงห่วงแน่ๆไปแล้วไปดูกันครับว่าทางด้านของ lebron james จะทำอะไรฮะสี่ สาม สอง หนึ่ง let's go ถึงห่วงเนี่ยเป็นไง <laughs> ถูกผมเปิดข้อแรกมาถูกเลยนะนี่เขาก็อธิบายว่าอะไรฮะ
Anytime LeBron comes out, it's very, very simple. If there's one defender in front of him,
เนี่ยฮะเขาก็บอกว่า if one defender in front of him นะครับหรือว่าถ้ามีผู้เล่นคนเดียวที่ที่อยู่ข้างหน้าเขานะเนี่ยถ้ามีผู้เล่นคนเดียวที่อยู่ข้างหน้าเขาอย่างเงี้ยครับก็ไม่แปลกเลยที่ทางด้านของ lebron james เนี่ยจะ drive เข้าไปนะครับเพราะทุกคนก็พยายาม spacing the floor ให้อยู่นะแม้จะมีอยู่ตรง dunker spot คนหนึ่งนั่นก็คือ The White นะถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ
With the first clip, it's excellent,
แล้วนี้มาถึงข้อที่สองแล้วทุกคน
showing that no matter who's down there, LeBron's willing to attack.
อ๋อไม่ใช่ข้อที่สองอันนี้เขาบอกอันนี้เขาเขาเป็นอีกอันนึงที่บอกว่าที่บอกว่าเฮ้ย
Attacks very
ถ้ามันมี defender คนเดียวอ่ะถ้ามันมี defender คนเดียวอ่ะ lebron james ก็จะพยายาม attack เนี่ยเห็นไหมเนี่ยถ้ามันมี defender คนเดียวก็คือในรูปนี้ก็คือโยนาส วาลันชูนัสเนาะทางด้านของ lebron james ส่วนใหญ่ก็คือจะ attack เข้าไปนะเนี่ยนะครับคือแม่งบ้ามันเก่งนะเอาจริงเออเราเราต้องเราต้องพยายามเอา mindset ของเราเป็น lebron james ให้ได้นะแบบกูฝังตัวเข้าไปใน lebron james เลยว่า lebron james แม่งเก่งอะไรบ้าง แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งแม่งเป็นยังไงบ้าง อ่ะ ทีนี้มาต่อครับ เชื่อ อันนี้ให้ผมเดานะ คือ คือตอนเนี้ย คือตอนเนี้ยสิ่งที่ผมเห็นน่ะ คือเขามีสกรีนใช่ป่ะ ทางด้านของเดวิดมาสกรีน อย่างหนึ่งที่มันอาจจะต้องได้คือ pick and roll ถูกป่ะทุกคน อย่างแรกที่มันจะต้องได้คือ pick and roll เว้ย แต่ผมแอบสังเกตว่า เฮ้ย มันมีทางด้านของ ไม่แน่ใจว่าแดนนี่กรีนหรือเปล่าเนี่ย ทุกคนแดนนี่กรีนเนี่ย น่าจะวิ่งออกมารับบอลสามแต้มนะครับ ซึ่ง ซึ่งแต่ผมคิดว่าทางด้านของของแมฟอะไอเบอร์ห้าห้าเนี่ยนะครับผมไม่แน่ใจว่าใครน่าจะตามแดนนี่กรีนไปเว้ย แล้วมันน่าจะเปิดทางให้แอนโทนีเดวิสได้รับ lob โล่งๆ ผมเดาว่า lebron james จะส่งให้ทางด้านของแอนโทนีเดวิสครับนะเป็นเป็น lob pass เล่น pick and roll กัน และคำตอบคือ นะ ขอเหอะ ขอเหอะ ใช่เหอะ ใช่เหอะ นี่ไงโอ้โหเชี่ยไม่ใช่ lob pass อ่ะแต่ว่าแต่ว่าอย่างน้อยก็ถูกตรงที่ส่งให้แอนโทนีเดวิสนะครับ
Pressure on a hedge defender
เนี่ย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 เห็นไหมเห็นไหมเออ
every time he uses the ball screen. Right here, that hedge defender plays up a little.
เขาบอกว่าเขาบอกว่าตอนนี้มันมี hedge ช่วยหรือเนี่ยปุ๊บ จริง ๆ มันก็ไม่เชิง hedge หรอก ผมว่าลูกนี้มันเป็น show and recover นะครับเนาะมันเป็นไอ้มันไม่ใช่ show and recover มันเป็น drop coverage นะครับ ทีนี้ทีนี้ยังไงต่อเขาบอกว่ายังไงต่อ
That pocket pass opportunity
เนี่ยเห็นปะเห็นปะตอนแรกอะตอนแรกจะมีตัวมาซ้อนเว้ย แต่ว่าแดนนี่กรีนอะแม่งฉลาดมากคือ คือวิ่งออกไปด้านนอกเพื่อดึงตัวประกบนะครับ แล้ว lebron james ก็เห็นแล้วก็เลยส่งให้เดวิสนะ ก็ผมผิดตรงไม่ได้ lob แต่ว่าผมถูกนะที่ว่าเขาจะเลือกจ่ายให้แอนโทนีเดวิส
Situation,
นะครับ
no matter what option you take away, there's another option at his disposal.
เนี่ยนะฮะเนาะก็ประมาณนี้ฮะสำหรับลูกนี้นะ โอเคผมถูกสอง
In this situation, what does LeBron do right here?
ข้อแล้วนะ เขาถามว่า what situation ที่เลบรอนจะทำตอนนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เขาเจอเดริกไวท์ใช่ปะเขาเจอเดริกไวท์แล้วเป็น mismatch ด้วย แล้วมันก็ส่งไปไหนไม่ได้ปะคือ คืออ่ะให้ผมทายไหมให้ผมทายนะ ผมขอมองข้ามช็อต คือเดี๋ยวมันจะต้องมีตัวมา help เว้ย เดี๋ยวมันจะต้องมีตัวมา help แล้วคูสมาจะได้บอลจาก lebron james แล้วคูสมาทำแต้ม เออ ผมเดาอย่างนี้เลย เพราะว่าเนี่ยมัน mismatch อยู่ ผมว่าผมว่าตรงเนี้ยจะมา help เออ พอจะมา help เสร็จปั๊บ lebron james จะจ่ายให้คูสมาอ่ะ ถ้ากูถูกนะไปสี่สามตื่นเต้นนะเนี่ย ตื่นเต้นนะเนี่ยนะครับ ตื่นเต้นนะ ไอ้เชี่ยมึงไม่จ่ายให้คูสมากูจะถูกอยู่แล้ว ผมจะถูกอยู่แล้วทุกคน ผมผมคาดเดา scenario ได้แล้วนะ แต่ผมเดาผิด ไอ้เชี่ยเอ้ยนะ
Incredible pressure that LeBron puts on
เนี่ยเนี่ยเห็นว่ามัน mismatch เว้ยทุกคนมัน mismatch แล้วแม่งมีตัว help แล้วคูสมาก็ cut เข้ามาแล้ว
primary defender.
ไอ้เชี่ย
You got a situation like this.
โอ้โหแม่งนิดเดียวเองอ่ะทุกคนผมขอครึ่งคะแนนได้ปะ <laughs> เนี่ยเขาบอกคือเขาบอกว่า it's over at this point ก็คือ ในจุดจุดนี้ที่เลบรอนแม่งได้บอลใต้แป้นอ่ะกับ mismatch ที่ตัวเล็กอ่ะจุดจุดนี้แม่งจบแล้วนะครับ จุดจุดนี้แม่งจบแล้วเออเพราะว่าแม่งแทบจะได้แต้มแน่ๆเออเนี่ยแล้วพอมีตัวมา help เห็นไหมคูสมามึงมึงสอดเข้ามาอีกนิดนึงดิวะ
The reason that
โอ้นะครับนะก็ข้อนี้ผมทายผิดไป ข้อนี้ผมทายผิดไปนะครับ ก็เป็นเรื่องเศร้านิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไร
What's LeBron's read in this
อ่ามาถึงข้อนี้ครับ ถึงข้อนี้ฮะอ่าเฮ้ยอันอันเนี้ยอันเนี้ยผมพอเห็นอะไรลางๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปดูอีกนิดนึงก่อนนะผมขอย้อนกลับไปดูอีกนิดนึงก่อน
read in this situation right here?
เขาถามว่าเลบรอนจะทำยังไงใน situation แบบนี้หรือว่าสถานการณ์แบบนี้ ซึ่งซึ่งเนอร์คิชเนี่ยผมเห็นแล้วว่าเขาเข้ามาน่าจะมา pre-rotate ใส่เลบรอนเว้ยเพราะเขาไม่อยากให้เลบรอนข้ามเมโลแล้วแล้วแล้วผมว่าสามตัวข้างนอกน่าจะดึงไป ผมว่ายังไงก็ต้อง lob ให้แม็กกีป่ะพอแม็กกีพอแม็กกีซ่อนอยู่ข้างหลังแล้ว แล้วแล้วเนอร์คิชไม่น่าจะกลับทันเว้ยผมว่าเขาจะ lob ให้แม็กกีในความคิดผมนะ เออเชี่ยยากคือผมไม่รู้ว่าไอ้คนตรงกลางของพอร์ตแลนด์อ่ะไม่แน่ใจว่าเป็นแมคคอลลัมหรือเปล่า เขาจะมาซ้อนใต้แป้น หรือว่าเขาจะขยับออกไปด้านนอกอ่ะแต่ผมขอทายว่าเขาจะ lob ให้แม็กกีแล้วกันมานะฮะทุกคนดูว่าผมจะทายถูกหรือเปล่า นี่แหละ นุ่มๆ นุ่มๆ นะครับ คือเห็นชัดเลยนะ เห็นชัดเลยนะครับ คือเขาอธิบายว่า situation แบบเนี้ย
LeBron gets the ball in the post.
เนี่ยเลบรอน get the ball in the post นะครับ แล้วแล้วพอเห็นปะพอเนอพอเลบรอนอ่านแล้วว่าเนอร์คิชขึ้นมาเขาจ่ายเร็วมากด้วยเห็นปะพอเนอร์คิชขึ้นมาปั๊บเนี่ยตัวเนี้ยคือ no man land อ่ะจะปิดใครอ่ะจะปิดมอริสหรอ หรือจะปิดแม็กกีแต่ว่าพอปิดแม็กกีก็ความสูงไม่ถึง เพราะฉะนั้นเลบรอนมันเลยเลือกทางที่ดีที่สุดเชียสถูกอีกแล้ว ถูกอีกแล้วนะครับ เออ นะ ให้มันรู้บ้าง
Defense doing is instead of force them down.
เนี่ยเห็นไหมเดม doesn't rotate เนี่ยที่ผมถามตะกี้ว่าไอตัวเนี้ยไอตัวตรงไอตัวตรงกลางเนี่ยมันจะไปตรงไหน เพราะว่าจริง ๆ มันแอบยากเหมือนกัน เพราะเพราะถ้าตัวเนี้ยขยับมาเนี่ยคือสองคนเนี้ยต้องคุยกันเว้ยผมว่าอาจจะไม่ใช่แค่ความผิดเดมคนเดียวนะเออคือคือถ้าสมมุติตัวเนี้ยวิ่งออกมานี่แล้วคุยกับเดมว่าเฮ้ยเดมมึง rotate ไปข้างในอ่ะเออมันมันก็จะยังเร็วขึ้น ผมว่ามันผิดที่สองคนนี้ไม่ communicate กันเออแต่ถามว่าเดม doesn't rotate ผิดไหมก็ผมว่าก็ผิดนะ แต่ผมว่ามองว่ามันเป็นความผิดของสองคนมากกว่า ซึ่งนั่นก็คือทางด้านของ ซี เจ McCollum นะ <laughs> กับเดเมียนลิลลาร์ดเรียบร้อยลูกนี้นะครับ เออ
In this situation.
ทีนี้เขาถามว่าอันเนี้ยเลบรอนจะทำยังไง เลบรอนจะทำยังไงใช่ปะ คือเอาจริงปะคือเอาจริงไหมอ่ะเดี๋ยวผมให้มันขึ้นวิดีกว่าคือคืออันเนี้ยถ้าให้ผมวิเคราะห์นะ คือจริงๆผมโกงเขานะเขาให้แค่ห้าวินะเว้ยแต่ผมแบบวิเคราะห์ยาวเลยเพราะกูอยากถูกนะคือเลบรอนเจอกับเดริกไวท์ข้าม mismatch ใต้แป้นมีตัวซ้อนถูกปะใต้แป้นมีตัวซ้อนผมว่าเลบรอนจะ drive แล้วก็ kick ออกมาให้ ที เอช ที เป็นไปได้ แต่ผมอ่ะไม่แน่ใจว่า ไม่แน่ใจว่าทางด้านของสเปอร์อ่ะเขาจะ rotate มาหรือเปล่าไง เออ คือคือเขาแบบ help จากฝั่ง strong side เหรอ ผมขอย้อนกลับไปดูนิดนึงแล้วกัน ผมขอย้อนกลับไปดูนิดนึงแล้วกันนะว่าแบบว่าแบบจุดเริ่มต้นมันเริ่มจากยังไงปึ๊บ
LeBron do in this situation here?
อ๋อ อ่ะ ผมว่าเขาจะส่งให้ ที เอช ที ผมว่าเขาจะส่งให้ ที เอช ที แล้วกัน เนี่ย ที่เขาดึงมาเพราะว่าเขาเห็นตัวประกบตรงนี้แล้ว เขาจะ drive เว้ย drive เข้าไปถึงหาห่วง แล้วค่อย kick out kick out ออกมา คือผมว่า kick out แหละ เออ แต่แต่ประเด็นคือผมไม่แน่ใจว่าเขาจะ kick out ไปให้ Wesley Matthews หรือ ที เอช ที ไง ผมขอฉีก ผมขอฉีกเลย ผมว่าเขาจะ drive แล้ว kick out ไปให้ Wesley Matthews อ่ะ ไป ดู <laughs> ดูซิว่าจะถูกไหม ต้อง drive อะยังไงก็ต้อง drive ไอ้เชี่ยเอ้ย มันง่ายกว่าที่คิดแม่งนะ คือคืออันเนี้ยก็ไม่มีอะไรมากเว้ยทุกคน คือเหมือน lebron james ก็ข้ามไปใช่ป่ะเนี่ย พอข้ามไปดึงตัวประกบมา สอง ตัวแล้วก็ให้ ที เอช ที คือตอนแรกผมจะตอบ ที เอช ที แต่แบบ เฮ้ย มันจะง่ายไปไงนึกภาพออกปะคือผมนึกว่าเขาจะจ่าย cross court นึกภาพออกปะเพราะว่ามี สอง ตัวเนี่ย มี สอง ตัวสกรีนให้ เพราะว่า สาม ตัวของสเปอร์อยู่วงในหมดเลยนะ ผมนึกว่าจะมี สอง ตัวสกรีนให้นะ แต่ว่ามันสุดท้ายก็จบที่ทางด้านของ ที เอช ที เออ ก็นั่นแหละประมาณนั้นนะครับสำหรับลูกนี้นะ เนี่ยสำหรับลูกนี้ <laughs> คือคือสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเขาจะไม่จ่ายให้ ที เอช ที เพราะว่า percentage การยิงลงแม่งน้อยเว้ย เออ ผมก็เลยออกกูพนันเลยอะไปเวสลีย์แมทที่ไหนได้นะครับ ที่ไหนได้ เออนะ
What should LeBron do in this situation here?
อ่ะ ทีนี้เขาถามว่า what should LeBron do in this situation right here นะครับสำหรับผมนะ ให้ผมทายนะ ผมว่าเขาจะส่งไป corner ด้านบนเว้ย ผมว่าเขาจะส่งไป corner ด้านบน เพราะว่า เพราะว่าเนี้ยจริงๆ ผมว่าถ้าใครดู NBA มา ผมว่าน่าจะ get เลย เพราะว่าอันเนี้ยเขาเล่น pick and roll กันใช่ปะเล่น pick and roll กันแล้ว แล้วเนี่ยเมโลมั้งเมโลมา help เนอร์คิชแล้วนะครับเมโลมา help เนอร์คิชแล้วว่าเฮ้ย กูไม่ให้แม็กกีได้บอลนะครับ แล้วแล้วเนอร์คิชก็ดู lebron james อยู่กับแอร์วิเทนก็ตามมาเลบรอนไม่ยิงอยู่แล้ว ผมรู้สึกว่าลูกลูกเนี้ยเลบรอนจะ drive เข้ามาถึงตรงนี้ตรงเส้นปะนี้ แล้วก็ส่งให้ corner ยิง สาม แต้มนะ น่าจะเล่นฝั่ง น่าจะเล่นฝั่ง weak side ผมว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆ เนี่ย ผมว่าต้องใช่แน่ๆ อย่าผิดนะมึง ผิดนี่กูหน้าแหกนะ ผิดนี่กูหน้าแหกนะ เส้นปะส่งได้ไง นั่นแหละ นั่นแหละนะครับ นะเอาโอเค ลูกนี้ไม่ลงไม่เป็นไรแต่ว่า แต่ว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกนี้คือ typical เลย typical เลย lebron james ลูก้าดอนชิช stephen curry เอ่อเจสันเททัมไอไอพวก playmaker ทั้งหลายเนี่ย แม่ง run play นี้บ่อยมากเนาะแล้วก็มีตัวเนี่ยไป weak side สมัยนั้น เอ ดี นั้นยังยิงสามแม่นอยู่ถึงแม้ว่าลูกนี้จะไม่ลงนะ แต่ว่ามันเห็นได้ชัดเลยเนี่ยปับเรียบร้อยนะครับ
This guy is gonna
เนาะก็ถือว่าสำเร็จนะ เฮ้ยผมผมผิดไปสองอันใช่ปะอีกอันนึงผมให้ตัวเอง ศูนย์จุดห้า แล้วกัน <laughs>
Makes a very, very
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยเห็นปะเมโลเมโลต้องมา help ไงคือถ้าเมโลไม่ help อ่ะเลบอนก็จะจ่ายให้ทางด้านของแม็กกี้ได้ แล้วประเด็นเนี่ย <laughs> คือคือตัวเนี้ย ซี เจ แมคคอลลัมหรือนอร์แมนพาวแม่ง rotate แม่ง rotate ช้ามากนะ เออ คือแบบก็เลยโดนไปนะครับ
spot, getting him a good little
นั่นแหละ แล้วก็ได้ rebound ขึ้นอีกนะครับ นั่นแหละ ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับคลิปนี้เนาะก็ประมาณนี้ถ้าใครตอบถูกหมด คอมเมนต์เข้ามาได้หรือว่าใครได้คะแนนเท่าไหร่บอกกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อนนะครับ ทุกคนอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด sub กดแชร์ให้เราด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าฮะสวัสดีครับ